ประเดิมเทปแรก Let's Enjoy ตีเกาะเคาะกระทะ พบกับรายการทำอาหาร ตามใจเรา ตามใจคุณผู้ชมไม่ได้ เพราะว่าต้องตามใจเรา เพราะว่าเราจะทำเมนูที่มีส่วนประกอบหลักแค่สองตัวก็คือซอสปลาเค็มเจ้าสมุทรและซอสปูเจ้าสมุทรเพราะว่าเราขายสองอย่าง แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆ บอกก่อนหนึ่ง อย่าดราม่าเพราะเราไม่ใช่เชฟ เราเป็นแค่ แม่ครัวคนที่ทำอาหาร ให้คนในครอบครัวกินได้ เพราะฉะนั้นระบบระเบียบระบอบไม่มีตามใจช่างตวงวัดไม่มีทุกอย่างอยู่ที่ปากอยู่ที่ลิ้น วันนี้ เมนูแรก ง่ายง่าย หล่นปลาเค็ม ปกติแล้วอะหล่นปลาเค็มหรือหล่นปลาอินทรีเค็มอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องเอาปลาอินทรีนะมาต้มมาต้มเสร็จมากรองมาตำมาหล่นวุ่นวาย วันนี้เราทำง่ายๆด้วยซอสปลาเค็มเจ้าสมุทรแล้วใส่แค่สองช้อนเองเครื่องก็ไม่มีอะไรมาก เครื่องนะคะเครื่องอันดับแรกซอสปลาเค็มเจ้าสมุทรซึ่งตัวนี้เป็นซอสปลาเค็มปรุงรสแล้วก็มีทั้งปลากุเราและปลาอินทรีทั้งหมดเปิดให้ดูเปิดให้ดู อันนี้ไม่ได้อวยกันเองนะฮะนี่เขาอยู่ในซอสผัดหอมฉุยหอมนี่มันแช่ตู้เย็นมาเพราะว่าเราต้องเปิดแล้วต้องแช่ตู้เย็นเพราะว่าไม่มีสารกันบูดเห็นไหม หอมแดง เราจะมีหอมแดง นะฮะหอมแดงหอมแดงเนี่ยก็จะมีสองแบบคือหอมแดงที่เอาไว้โรยแล้วก็เอาไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้โขลกแล้วก็รากผักชีนิดหน่อยที่จะใส่รากผักชีไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มความหอมแล้วก็พริกโรยแล้วก็จะเป็นกุ้งถ้ามีกุ้งก็ใช้กุ้งอันนี้เขาไปซื้อกุ้งบดสับมาแล้วก็ ใช้หมูสับก็ได้ใช้ไก่สับก็ได้ถ้าคนไม่กินหมูแล้วก็น้ำมะขามเปียกแต่อย่าลืมว่าการทำอะไรก็ตามคนหล่นมันก็ต้องมีคำว่ากะทิค่ะที่ไม่ได้กะทิก็ใช้ตา อะไรก็ได้ชาวเกาะชาวเพาะชาวเขาชาวดอยอัมพวาอะไรได้หมดอ่ะเรามาดูอันดับแรกเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะฮะ เราจะโขลกก่อนก็ หั่นไปหั่นไปโขลกอันนี้เป็นจริงๆจริงๆไม่ใช่โขลกเป็นโขลกสู้ชีวิต อืมนี่นี่จะบอกว่านี่เนี่ยมันเป็นมีดรุ่นใหม่นะเขาเรียกอะไรเขาเป็นมีดมีดสแตนเลสป่ะหรือมีดมีดมีดเซรามิกป่ะ
มีเซรามิก
เออมันคมมากนะเห็นอย่างนี้เหอะเข้าเนื้อได้นะบอกให้อ่ะเราก็โขก เวลาโขกนะบางคนอ่ะชอบเอาไหล่เราใช้ข้อตำเบาๆเขาให้ตำเนี้ย ตำเบาๆตำเบาๆให้พอหอมหอมหวนรันจวนจิต พวกนี้เขาเรียกเครื่องแกงจำไว้ถ้าหล่นต้องมีหอมแดงต้องมีกะปิเราเรียกว่าหล่นเห็นไหมเราก็ได้แล้วพอพอแหลกๆนิดหนึ่งอ่ะแล้วหันมาดูอันนี้เราเตรียมไว้ก่อนเลยจะได้ง่ายซอยหอม ซอยหอมไป อืมหอมแดงนี่ก็หวานนะฮะหวาน ซอยหอมไปแต่ถ้าไม่คั้นก็คือโดนมือนะคะอืม หอมแดงเนี่ยนะจะบอกว่าบางคนบอกเอ๊ะทำไมทำไมทำไมยังมีเยื่อแดงติดจริงๆเยื่อแดงเนี่ยเยื่อแดงๆพวกนี้มันคือยามันคือยามันคือยานะฮะแล้วก็กินเป็นยาแต่กินไม่ได้หรอกขี้เกียจลอกอืมลูกค้าเราซอยหอมไว้พักไว้ พักไว้นี่เขียงเขาเพิ่งเปิดซิงเลยนะอืมใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูดเราก็อย่าลืมเอาเส้นกลางออก นี่ใบมะกรูดต้นปลูกไว้ปลูกเองต้นเองต้นในสวนนะสวนที่ไหนนะอยู่ตลาดบางแค อ่ะมาใบมะกรูดใบมะกรูดอันนี้จะมีใบมะกรูดแบบว่าใส่ในโหลแล้วก็ฉีกแค่นี้แค่เอากระดูกใบออกเอออันนี้ใส่ในโหลกับอีกอันหนึ่งคือใบมะกรูดแบบแบบหั่นหน้าหั่นเออหั่นซอยเราต้องม้วนให้แน่นม้วนให้แน่นซูมสิม้วนให้แน่นแน่น ม้วนให้แน่นแน่นแน่นยังแน่นยังอ่ะแน่นแล้วอย่าคาดหวังนะ อืมแล้วก็ซอยซอยละเอียดละเอียดนะซอยละเอียดละเอียดซอยใบมะกรูดนะคะหนังมือไม่เอาหนังเล็บไม่เอาปลายนิ้วไม่เอาอ่ะโอเคที่ต่างว่าละเอียดอันนี้เก็บไว้ก่อนไม่ค่อยละเอียด โอเคเปิดไฟ
ติดแล้วยังอ่ะยัง
สมัยนี้ดีเนาะไม่ต้องใช้ก้อนเส้าสมัยก่อนเราต้องใช้ก้อนเส้า
ไฟแรงนะพี่
ใช้ใบมะกรูดอันนี้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวจะเผาโลกาลงกาไฟอ่อนๆหล่นเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟแรงไฟอ่อนพออืม กันเสานี่ warm กระทะนิดนึง warm warm กระทะนิดนึงฆ่าเชื้อเป็นเคล็ดลับของแม่ครัว แม่ครัวเลยนะแม่ครัวหัวเป็ดกะทิเนี่ยปกติสมัยก่อนต้องขูดมะพร้าวเป็นมะหมี่ใช่ไหมคั้นอันนี้ไม่ต้องขูดก็ก็ใส่ไป หัวห่างไม่ต้องกะกะเอาสมมติว่าเราใส่หุ้ยร้อนอืม ใส่ไปนิดนึงก่อนใส่ไปนิดนึง จริงๆเอ่อถ้าเกิดมันมันข้นไปเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยเติมน้ำเดี๋ยวเรากะทิเดือดนึงก่อนนะ อ่ากะทิเดือดปุ๊บ เราก็เอาครกน้อยเครื่องแกงสู้ชีวิตของเรา ที่เราตำเอาไว้ อืม
เดือดไวแท้
เดือดแล้วสมมติติต่างว่าเดือดแล้วใส่เครื่องแกงลงไปนี่เครื่องแกงลงไปใส่หอมรากผักอืมแต่จริงถ้าใครจะใช้ทำด้วยไมโครเวฟอยู่อาจารย์หน้าที่รับไปจ้ะอืมอยู่ด้วยก็ไม่ต้องใส่รากผักรากผักชีลงไปเพราะว่า จะบอกว่าซอสอ่ะมันมีเครื่องเทศลึกลับของมันอยู่แล้วอ่ะสมมติว่าได้เดือดนิดนึงเราก็ใส่เนี่ยซอสปลาเค็มเนี่ยช้อนเดียวพูนๆเลยเนี่ยพูนๆเห็นไหมเขามีเนื้อปงเนื้อปลาเนี่ยดู หอมใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยนิดนึงอีกนิดหน่อย หน่อยหนึ่งใส่ไปเลย คน เห็นไหมขึ้นชื่อว่าหล่นเนี่ยมาสีเขาเริ่มเปลี่ยนอยากให้ได้กลิ่นจังเลยทีนี้คนแบบโอ้ยเห็นไหมมันก็จะแบบมีเนื้อปลา มีชิ้นปลาอะไรอย่างงี้เห็นไหมเริ่มละแล้วบางคนก็บอกตายแล้วอยากให้กลิ่นเราก็นี่เลยใบมะกรูดใส่ลงไปเพราะว่าบางคนเนี่ยคือเขาก็จะไม่ชอบกลิ่นที่มันคาวใหม่นะขออนุญาตเบาไฟเลย ไฟก็เบาไม่ได้เนาะอ่าเห็นไหมมันก็เริ่มเห็นไหมซอสก็จะเริ่มงวด อ่ะต่อไปเราจะใส่เนื้อสัตว์บรรดามีที่ที่เรามีที่เขาสะดวกอะไรก็ตัดมาเอาไปเราก็ใส่เนื้อกุ้งไปใช่ไหมปิ๊ก ปิ๊ก ปิด ปิดอันนี้ใส่กุ้งใส่พอประมาณใส่นิดเดียว ถ้าคุณจะมีไก่คุณจะใส่ไก่ใส่หมูได้หมดอืมอ่ะคุณก็คนไปเห็นปะแล้วบีบี้เขาหน่อยเห็นปะความเข้มข้น อืม อย่าลืมนะน้ำปลาไม่ต้องมันเค็มอยู่แล้วเพราะว่าซอสปลาเค็มมันจะมีความความเค็มอยู่แล้วเห็นปะ
กุ้งเส้น
กุ้งเป็นเส้นเลยเห็นไหมฮะอ่ากุ้งเป็นเส้นกุ้งเป็นเส้น ปุ๊บเราก็ใส่มะขามเปียกนิดนึงใส่แค่นี้พอ มะขามเปียกใส่ไปนิดนึงมันเพราะว่ามันต้องมีสามรสเปรี้ยวเค็ม หวานหวานด้วยกะทิและหอมแดงอยู่แล้วอืม เออเห็นอุ้ยเป็นตัวกุ้งเลยเห็นไหมกุ้งอันไหนดีกุ้งสับ อืมแล้วเราก็ใส่ไปเลยจ้าหอมแดงใส่ลงไปเนี่ยแล้วก็น้ำตาลไม่ต้องใส่นะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มละใส่ไปเลยมันจะมีความกลมกล่อมของมันหล่น เห็นไหม เป็นกุ้งเป็นตัวกุ้งเหมือนเราหล่นใส่กุ้งเห็นปะความข้นเนี่ยความข้นของกะทิความข้นของซอสเนี่ยมันได้เดี๋ยวรอให้หัวหอมมันสุกนิดนึงมันก็จะดึงความหวาน อืม อืมอ่ะเสร็จแล้วมายกลง ยกลงเราก็ตัก โรย โรยกุ้งกุ้งกุ้งเป็นเส้นอันนี้ว่าเป็นตัวกุ้งอันนี้ก็เพิ่งเคยใช้นะอย่าด่ากัน อืม เสร็จปุ๊บโรยเข้าไปนิดนึงโรยใบมะกรูดแล้วก็อาเจ้าหน้าที่โรยพริกเข้าไปคุณน้องเกียวเป็นเจ้าหน้าที่โรยพริกโรยพริกเวลาเรารับประทานเราจะรับประนี่ ถั่วพลู ถั่วพูไม่ได้เราพริกเราปลูกเองไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวถั่วพู เห็นไหม
แต่มันใส่ทั้งก้านไม่เห็นเหรอ
ไม่เป็นไรเราหอมก้านผีต้องต้องปอกนะแต่คนโบราณเขาจะไม่ปอก แต่จริงๆอันนี้อันนี้บอกก่อนว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบเป็นคนชอบชอบแตงกวาแบบนี้แบบเป็นเพราะว่าเราก็เคยทำกับข้าวฝรั่งมาเนาะมันก็จะดิบ เวลามันมันเป็นมันเป็นจัดเวลามันมันจิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายไงอืม เป็นดิบอันนี้อย่าดราม่านะเพราะล้างแล้วล้างมือแล้ว อันนี้ก็ใส่ เขียวๆแดงๆลืมลืมลือนิดนึง มีดคมมาก อืมคมกว่ามีดอรัญยิกที่เคยใช้ เห็นปะนิดนึงอ่ะถั่วพูไม่มีเด็ก มะเขือมีอีกไหมมะเขืออ่ะอ๋อลืมลืมลืมมีมีมะเขือมะเขือแล้วก็
ขมิ้นขาว
อิสเบสขมิ้นขาวขาดไม่ได้ถ้าคุณจะต้องกินหล่น มะเขือก็ใส่ไปเนี่ยเป็นมะเขือเปราะเทาะหน้าแว่นไพเดลแอนกระท้นต้นลุก ภาษาวหนุ่มๆอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัด เอากระจกที่ไหนส่องยี่มองมองนกขุนทองร้องหวูอ่าขมิ้นขาว ขมิ้นขาว ก็จะซอยเป็นแผ่นแบบนี้อืม เพราะว่าขมิ้นขาวเนี่ยคือจะบอกว่าพวกเครื่องกะทิเครื่องปลาเค็มพวกนี้เวลาเรากินแล้วมันจะเกิดแก๊สคนโบราณเนี่ยเขาก็จะใส่เครื่องเทศพวกนี้ลงไปกินแก้มเพื่อมันจะช่วยไล่ลม เห็นไหมไล่ลมไปเวลากินคุณก็มีข้าวสวยคลุกข้าวมามีข้าวสวยไหมจ๊ะมีข้าวสวยไหมไหนข้าวสวยมาลองหน่อยสิ
หรือหุงข้าว
เอาลืมหุงข้าวค่ะอืมเห็นไหมเรียบร้อยไม่มีอะไรยุ่งยากเลยสำหรับเมนูหล่น ง่ายเพียงปลายช้อนซูมหน้าซูมหน้าไม่ครัวนิดนึง เพียงคุณมีซอสปลาเค็มเจ้าสมุทรมีขายทุกช่องทาง Tops Supermarket กรูเม่ในเครือเดอะมอลล์ทุกสาขาวิลล่ามาร์เก็ตหรือว่าจะ ไลน์ Shopee Lazada และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสั่งซื้อได้นะฮะช่วงนี้อาจจะมีโปรโมชั่นหรือปีเป็นช่วงแล้วแต่แต่ว่าราคาเต็มสองร้อยยี่สิบบาท แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเขาเขามีโปรโมชั่นทั้งปีแล้วบอกว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จาก วัตถุดิบจากประมงท้องถิ่นประมงพื้นที่ประมงชาวบ้านที่ไม่ใช้เรือใหญ่หาปลาแบบอนุรักษ์ไม่ทำลายทรัพยากรเท่ากับเราได้ช่วยท้องทะเลด้วยนี่เป็นคอนเซปต์ของแบรนด์เราแล้วจะบอกก่อนว่าซอสตัวนี้ไม่มีผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียเพราะว่า เรารักสุขภาพและใช้เกลือสีชมพูพริกไทยกำปอดนะจ๊ะ ตีเกาะ เคาะกระทะ by Let's Enjoy อำลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอเมนูหน้าขอตัว bye bye